จำคำไว้ด้วยนะครับ ตกรอบเท่ากับเลิกเป็น PD นครพนมนะครับบอส เพราะฉะนั้นมิสแกรนด์นครพนมนี้ห้ามตกรอบหรือไม่ได้รางวัลอะไร ถ้าต้องพูดใหม่นะว่า ถ้าตกรอบหรือไม่ได้รางวัลอะไรกลับไม้กลับบ้านเลยแม้แต่รางวัลเดียว นุกจะเลิกเป็น PD มิสแกรนด์นครพนมทันทีครับ ปีนี้ก็รู้สึกขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านนะครับ เพราะว่าปีนี้เราเติบโตเป็น1เท่าเลยนะครับสำหรับการได้รับสปอนเซอร์ประมาณปีนี้ก็ 54 ตัวด้วยกันครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านที่การสนับสนุนแล้วก็เชื่อมั่นในฝีมือของนุกแล้วก็ทีมของนุกนะครับ ขอบคุณจริงๆจากหัวใจครับ
เป็นหลายคำถามที่ต้องถามค่ะ มงขวัญใจวันนี้พรุ่งนี้เข้า top 6แล้วอาจจะมีจับมือไหม
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับแรงโหวตของทางประชาชนนะครับ เพราะเรากำลังต้องการตามหาคนที่ประชาชนต้องการเพื่อไปเป็นมหาชนนะครับ เราบอกได้เลยว่าพรุ่งนี้นะครับสปอนเซอร์ main หลักของเราก็จะมาเป็นกรรมการในการตัดสินของเรา แน่นอนครับเกณฑ์การเลือกของมิสแกรนด์นครพนมของเรานะครับ เราต้องการผู้หญิงที่มีครบ 4B ด้วยกันนะครับ นอกเหนือจาก 4B แล้วเราอยากเพิ่มให้อีก 1B ก็คือ Best Version ครับ ซึ่งเรามั่นใจว่าคำว่า Best Version ข้อนี้จะทำให้บอสปฏิเสธเราไม่ลงแน่นอน
คือจริงๆก็เหมือนกับว่าเอาจากเสียงของหลายๆคนที่เขาเลือกมาแล้ว
ใช่
แล้วเราก็ไปเสียงจากของเราอีก
ใช่ครับ
แล้วก็มาจูนกัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับสุดท้ายแล้วนะครับเราต้องการคนที่เข้ามาทำงานกับเราครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับมิสแกรนด์นครพนมเราต้องการน้องที่ทำงานกับเราแล้วมีความสุขให้มากที่สุดในทุกๆวันครับ
จริงๆร่วมงานกับน้องแล้วก็ทั้งสัมภาษณ์ห้องดำแล้วก็ระหว่างการเก็บตัวทั้ง 12 คนเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยแบบน้ำตาท่วมมากครับเพราะว่า12คนที่ผ่านมาเนี่ยใบสมัครของเราครับตอนแรกต้องบอกตรงๆเลยครับว่าแบบคิดว่าจะไม่มีคนมาสมัครเพราะว่าใบสมัครไม่ถึง12ด้วยซ้ำไปพอก่อนล่วงหน้าวันสุดท้ายครับใบสมัครเข้ามาเป็น37ใบ พอเป็น37ใบเราก็ได้มีโอกาสได้คัดเลือกน้องๆแต่ละคนนะครับถ้าทุกคนได้ไปติดตามจริงๆเนี่ยน้องๆ12คนของเรามี character ที่แตกต่างและโดดเด่นแตกต่างกันมากนะครับดังนั้นเนี่ยใครสนใจและอยากเชียร์ท่านใดก็เข้าไปศึกษาข้อมูลของน้องเขาได้ไม่แน่นะครับพวกคุณอาจจะตกหลุมรักน้องๆทั้ง12คนของเราก็ได้
คือจริงๆเหมือนปีที่แล้วอ่ะเราได้ไผ่หลิวมามันเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างที่จะสูงมากนะ
ครับ
แต่พอปีนี้อ่ะ ความที่ใครจะต้องเป็นมิสแกรนด์นครพนมต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับนุกบอกตรงๆว่ามันยากครับแล้วนุกก็ได้พูดกับหลายๆสื่อไปแล้วว่าถ้าปีนี้นุกทำมิสแกรนด์นครพนมและสาวงามของนุกไม่เข้ารอบนุกจะหยุดยุติบทบาทการเป็น PD มิสแกรนด์นครพนมทันทีครับ
ก็ถือว่าเอาเกียรติศักดิ์ของเรามาเดิมพันเลยนะครับ
ถูกต้องครับประกาศต่อหน้าสื่อทุกท่านเลยว่าถ้าปีนี้นางงามของนุกไม่เข้ารอบหรือไม่ได้รางวัลอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านมาเลยทางนุกจะขออนุญาตยุติบทบาทการเป็น PD มิสแกรนด์นครพนมทันทีครับ
แต่จริงๆพอเราเลือกมาแล้วหนึ่งคนที่จะเป็นมิสแกรนด์นครพนมเราก็จะพร้อมดันให้ถึงที่สุด
แน่นอนอยู่แล้วครับใครเป็นลูกสาวนุกพร้อมดันสุดอยู่แล้วนะครับและอย่างปีที่ผ่านมาที่เห็นเนาะเราพยายามทำทุกอย่างแล้วเชื่อว่าทำทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วเราเชื่อว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานซึ่งบอสการันตีข้อนี้แล้วก็ confirm ข้อนี้มากๆนะครับ
ขออนุญาตถามเลยแล้วกันค่ะสำหรับเรื่องดราม่าจดหมายที่ออกมาหลายคนมองว่าเฮ้ยเป็นการเรียกกระแสหรือเปล่าหรือว่าเราอยากให้มีไวรัลหรือเปล่าเลยทำเอกสารนั้นออกมา
ครับ จริงๆแล้วบอกเลยว่ามันเกิดจากความผิดพลาดครับก่อนอื่นนุกก็ต้องขอโทษแทนทีมนุกด้วยนะครับซึ่งทีมนุกเนี่ยเนื่องจากว่าการทำงานของเรานะครับจังหวัดของเราพี่นุกเนี่ยเป็น PD ที่ลงมือทำด้วยนะครับซึ่งจะดูในส่วนของทาง production ทางด้านเวทีส่วนทีมของนุกอีกท่านหนึ่งครับก็จะประสานงานในเรื่องของ แขกที่มาร่วมงานประสานงานภาพรวมในการดิวศิลปินแล้วก็ดูแลแฟนคลับอีกฝ่ายหนึ่งก็จะดูแลในเรื่องของนางงามนะครับพอเราแบ่งออกเป็น3ขาเนี่ยเราก็เชื่อมั่นและก็มั่นใจในขาของตัวเองที่ดูแลกันด้วยความที่ว่านุกก็ต้องยอมรับว่านุกอาจจะละเลยนะครับในการตรวจสอบหรือดูแลในเรื่องของคำพูดของทีมงานของนุกนุกต้องขออภัยแฟนคลับทุกท่านแล้วก็ทุกๆด้อมด้วยนะครับมาณโอกาสนี้ด้วยนุกก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับถ้าลองไปสังเกตหรือไลฟ์ดูในไลฟ์ต้นๆนุกพูดเสมอว่าการมาของนุกและไผ่หลิวในครั้งนี้นุกไม่ได้เดินกันมาแค่2คนนะครับ แรง support ต่างๆมาจากแฟนคลับทั้งหมดซึ่งนุกตอบได้เลยว่าเราไม่เคยสำหรับตัวนุกนะครับนุกไม่เคยดูถูกแฟนคลับแน่นอนเพราะเราเดินมาด้วยกันและเราแข่งมาด้วยกันและก็มงที่ได้ให้ของไผ่หลิวก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกๆคนแต่ message ที่มันออกไปด้วยทีมงานของนุกก็ต้องขอโทษแฟนคลับที่อาจจะใช้คำพูดหรือคำจานะฮะที่มันไม่เหมาะสมแล้วก็กระทบจิตใจนะครับของทางแฟนคลับต่างๆนะครับก็ต้องขออภัยทุกๆท่านมาณโอกาสนี้ในนามของผู้อำนวยการกองประกวดก็ต้องขอโทษจริงๆครับผม
จริงๆ พอร่อนจดหมายออกไป มีการเคลียร์กันหลังบ้านกับแฟนคลับ หรือว่าทุกคนเข้าใจกันหมดแล้วอะไรเงี้ย
เข้าใจครับเข้าใจครับและนุกก็เชื่อว่าแฟนคลับของทางไผ่หลิวครับน่ารักแน่นอนเพราะว่าเราอยู่กันมานานมากเราผ่านอะไรกันมาเยอะมากครับตั้งแต่วันแรกที่อยู่กัน2คน จากคนดูไม่ถึง20คน แล้วก็มีคนดูเพิ่มเยอะแยะมากมายมีคนรักเราเพิ่มขึ้นมันเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นและทำให้นุกมีแรงในการเดินทำ PD ในปีต่อไป และทุกวันนี้ลูกสาวนุกไปได้ไกลกว่านุกและมีรายได้ต่อเดือนหลักล้านและในขณะที่เราอ่ะยังต้องสร้างฐานะต่อไปแต่ทุกครั้งที่เห็นลูกสาวเรา on stage เราก็จะมีแรงผลักดันทำให้เราต้อง push ตัวเองขึ้นมาจึงเป็นที่มาอยากทำให้การจัดงานของปีที่2ของเราครับทำให้มันดีที่สุดแล้วก็เต็มที่ครับ
ขออนุญาตถามนิดหนึ่งค่ะว่าคำพูด
ขออนุญาตถาม เหตุเกิดนะคำพูดมันเกิดจากอะไรเพราะว่าทุกคนก็บอกว่าอยู่ๆก็มีการล่อนหนังสือฉบับนี้ออก
คำพูดที่ออกไป
ก็คือ
มันแรงขั้นไหนทางกองจะต้องออกทำหนังสือออกมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
นุกก็ต้องเรียนตรงๆแล้วนุกก็มีการ complain นะครับกับทีมงานนุกไปแล้วก็มีการตักเตือนนะครับว่าคำพูดที่คืออาจจะเป็นคำพูดที่บอกว่า ด้อมไผ่หลิวไม่มีการ support หรืออะไรอย่างนี้ซึ่งเราอะครับตอนนั้นเหตุการณ์ก็คือเราเพิ่งเห็นทวิตเตอร์หรือการเทรนทวิตตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อ2ชั่วโมงที่แล้วซึ่งนุกก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าทุกวันนี้ครับจัด production ที่มิสแกรนด์นครพนมนุกนอนวันละ2ชั่วโมงครับนอนวันละ2ชั่วโมงเพราะไม่อยากให้มีข้อผิดพลาดบนเวทีเราเลยอาจจะขาดการตรวจสอบในเรื่องรายละเอียด detail ต่างๆวันนี้ถ้าเป็นไปได้ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นุกก็อยากจะมาดูแลเองทั้งหมด แต่นุกก็เป็นทุกอย่างแล้วเนาะเป็นทั้ง organize เป็นทั้งแบบในนามผู้อำนวยการกองประกวดก็ยังไงนุกก็รู้สึกผิดจริงๆแล้วก็ขอโทษแทนทีมงานของนุกด้วยนะครับในเรื่องของการประมาทเลินเล่อในการใช้คำพูดที่บอกว่าด้อมไผ่หลิวไม่ support แต่จริงๆแล้วด้อมไผ่หลิวเราเดินมาด้วยกันตั้งแต่แรกเราเริ่มกันมาตั้งแต่แรกครับ
พอเกิดปัญหาเนี้ยค่ะได้มีการคุยกับตัวไผ่หลิวเองหรือเปล่าครับเพราะมีขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์
ใน
ไผ่หลิวกับนุกเนี่ยเราคุยกันมีปัญหาเราคุยกันแต่จริงๆแล้วเราเข้าใจกันดีครับเราเข้าใจกันดีมากต่อให้ระหว่างทางแม้แต่การประกวดปีที่ผ่านมากว่าจะมาถึงวันนี้ได้เราผ่านการเข้าใจผิดทะเลาะการใส่ร้ายป้ายสีจากคนต่างๆมาเยอะมากมายแต่สิ่งที่ทำให้เราสองคนยังรักกันได้เพราะเราเชื่อใจซึ่งกันและกันและเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากพี่คือแบบทั้งนั่งรถไปทำงานต่างจังหวัดอีกวันหนึ่งต้องตื่นเช้านอนแค่2 ชั่วโมงความลำบากเหล่านั้นแล้วก็การสู้ของพวกเราทั้งสองคนมันทำให้รู้สึกว่าต่อให้ใครจะมาว่าเราต่อให้ใครจะมายุยงให้เราสองคนเกลียดกันนุกคิดว่าตรงนั้นบอกเลยว่าทำไม่สำเร็จ
แสดงว่ามีคนยุ
มีครับหลายๆอย่างหลายๆอย่างมาก็มีบ้างมีคนไปพูดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราก็ยกหูโทรหากันตลอดเพราะว่าต่างคนก็มีหน้าที่ของตัวเองเนาะน้องเขาก็งานเยอะมากส่วนตัวนุกก็มีธุรกิจของนุกที่เป็นธุรกิจแบรนด์เสื้อผ้าที่นุกจะต้องรับผิดชอบดูแลบินไปประเทศจีนอยู่บ่อยๆมันก็เลยไม่มีโอกาสได้มาโทรคุยเท่าไหร่ก็ต่างคนต่างปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแต่เราก็จะได้ยินหูแว่วๆมาว่าคนโน้นคนนี้ว่าอย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งเราก็ปล่อยผ่านครับปล่อยผ่านเราชินกับดราม่าแล้วฮะ
เรื่องนี้มีการปรึกษาพี่ณวัฒน์บ้างไหม
ไม่มีครับไม่มีเลยครับแต่ พี่ณวัฒน์ก็เป็นกำลังใจให้โอ้ยขอโทษครับ พี่ณวัฒน์ ก็เป็นกำลังใจให้ในการจัดงานครั้งนี้นะครับเพราะว่าทางพี่ณวัฒน์เองก็บอกว่าไม่น่าจัดชนแกน MGI เลยนุกก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นกับการจัดชนกับแกน MGI แต่อยากให้บอสมามากๆเพราะบอสบอกว่าถ้าจัดไม่ชนบอสอยากจะมาจังหวัดนครพนมแต่วันนี้ครับบอสแบ่งใจมาดูช่องผมบ้างนะครับแบ่งใจมาดู MGT กันบ้างนะครับว่าผมจัดงานเป๊ะปังขนาดไหนบอสใช่ครับผม
จริงๆในเรื่องของดราม่าที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดแต่วันนี้ทำให้เห็นแล้วว่าแฟนคลับเหมารถตู้มาเยอะมากพรุ่งนี้อีกอะไรเงี้ย
จริงๆนุกคิดว่าการที่เราพูดความจริงและบริสุทธิ์ใจต่อกันมันไม่มีอะไรที่ต้องน่ากลัวถ้าเราผิดก็แค่ยอมรับแล้วต้องขอโทษขอโทษในที่นี้นะครับต้องขอโทษออกมาจากใจด้วยซึ่งนุกเข้าใจหัวอกดีแฟนคลับนุกเป็นทุกบริบทเลยที่ผ่านมานุกเป็นทั้งแอดมินด้อมไผ่หลิวเป็นทั้งพี่เลี้ยงเป็นทั้งพี่ชายเป็นผู้อำนวยการกองประกวดเป็นทุกอย่างให้ไผ่หลิวดังนั้นเราจะเข้าใจความรู้สึกในทุกๆความรู้สึกที่มันได้รับกลับไปครับ
เรารู้ตัวไหมว่าใครเป็นคนที่พูดให้กับ
พรุ่งนี้
รู้ครับรู้ครับก็คือเป็นทีมงานของนุกเองนั่นเองนะคะเพราะว่าก็เป็นเพื่อนที่สนิทอยู่แต่เพิ่งมาร่วมทำ PD ด้วยกันปีแรกใช่แต่นางก็รับผิดชอบในบริบทของนางที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่างดีที่สุดและนางก็รู้สึกผิดจริงๆแต่นางยังใหม่ในวงการของแบบนี้และนางก็ต้องบอกตรงๆว่าที่จริงอยากให้นางออกมาขอโทษด้วยตัวเองแต่ตอนนี้ นางเสียใจมากแล้วรู้สึกแบบ
เคลียร์ไม่พอ
panic ใช่ panic ครับแล้วก็จดหมายที่เขาขอโทษแฟนคลับอะครับน้องคุณเวลเป็นคนร่างเอง ทั้งหมดเลยเพราะเราโยนเลยบอกว่าเรามีสิ่งอื่นที่ต้องทำในเมื่อถ้าคุณทำผิดคุณจัดการรับผิดชอบแล้วคุณลุกขึ้นมา professional แล้วก็ run through งานต่อให้มันเดินต่อไปได้นั่นคือหน้าที่ของเราในนามของกองประกวดมิสแกรนด์นครพนมครับ
พรุ่งนี้เราจะได้มีมิสแกรนด์นครพนมคนใหม่แล้ว อยากจะกล่าวต้อนรับอย่างไร แล้วพรุ่งนี้ไผ่หลิวก็จะต้องอำลาตำแหน่งกับมิสแกรนด์นครพนม 2023 ด้วย
จริงๆแล้วรู้สึกใจหายเนาะเพราะว่า1ปีอ่ะมันไวมากและ production ของเราก็พัฒนาตัวเองไปอีกหลายๆขั้นก็อยากจะฝากมิสแกรนด์นครพนมคนใหม่ไว้ในตรงนี้เลยว่าถ้าได้รับตำแหน่งในปีนี้นุกบอกตรงๆเลยนะว่าณวันนี้อันนี้คือที่ดินแดนแห่งศักดิ์สิทธิ์นะนุกพูดเลยว่า ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ยังแบบมงยังเวียงเวียงกันอยู่ว่าจะเป็นใครหลังจาก performance วันนี้หลังจากห้องดำด้วยซึ่งเราก็รอคะแนนจากท่านคณะกรรมการมา support เราในวันพรุ่งนี้อีกทีนึงนะฮะถึงจะเป็นเอกฉันท์เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ได้เป็นมิสแกรนด์นครพนมของเราในปีนี้เนี่ยจะต้องทำงานมีแบรนด์พรีเซนเตอร์รองรับไม่ต่ำกว่า4ตัวนะครับแล้วก็จะได้ถ่ายพรีเซนเตอร์กับดาราชั้นนำช่อง3ด้วยยังอุบไปก่อนไม่บอกว่าใครนะฮะแต่เราคิดว่าเรามีแผนต่อยอดน้องๆมากเลยที่สำคัญอยากจะบอกมิสแกรนด์คนใหม่ว่าห้ามตกรอบเด็ดขาดถ้าตกรอบปีหน้าเธอต้องมาอำลาตำแหน่งกับคนอื่นเพราะเราพูดออกสื่อแล้วว่าถ้าตกรอบเราจะเลิกเป็น PD มิสแกรนด์นครพนมทันทีครับ
จริงๆในดินแดน
ปีนี้มิสแกรนด์นครพนมคาดหวัง top 20ไหมคะ
นุกคาดหวังไปถึง top 5 เลยฮะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะนุกไม่อยากให้เป็นแรงกดดันของน้องนุกมีความรู้สึกว่าแพลตฟอร์มของมิสแกรนด์นะครับต่อให้เป็นมงไหนไม่ต้อง1 ถึง 5หรือมง6 ถึง 10สุดท้ายแล้วถ้าได้ลูกสาวเราผลักดันให้ไปอยู่ทีมมิสแกรนด์ไทยแลนด์และให้เขามีอนาคตที่ดีขึ้นมันคือความภาคภูมิใจของเราแล้วที่เราส่งผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะได้ประสบความสำเร็จแล้วก็หวังว่าน้องเขาก็จะกลับมายิ้มให้เราในวันที่เขาประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันครับ
ปี 2024 อยากได้ควีนภาคเข้า5หรือว่าอยากได้จับใจบอสเข้า5
จริงๆแล้วผมรู้ครับบอสว่าบอสอยากได้แบบไหนผมก็จะจัดให้ครับบอสและบอสจะปฏิเสธไม่ลง
ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะเรื่องของพญานาคอะมงกุฎก็เป็นพญานาคอะ
ครับ
คิดว่าเอาความมูเลือกคนมงด้วยไหม
ไม่นะครับก่อนอื่นเพราะว่าบอกเลยว่าปีที่ผ่านมาเราก็เอามงกุฎของเราไปเจิมที่วัดพระธาตุพนมปีนี้เราได้รับการสปอนเซอร์อย่างแบบดีมากๆนะครับจากมงกุฎเรือนคุณชายนะครับก็สปอนเซอร์พี่โอ๊ตก็สปอนเซอร์ให้กับนุกและนุกก็ให้เกียรติมงมากๆเพราะว่ามงเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องประดับอาภรณ์ของมิสแกรนด์ดังนั้นเราเลยเอาไปมูให้ดีที่สุดเลยไปมูพญาศรีสัตว์ปีที่แล้วไปพระธาตุแล้วฮะปีนี้ขอเล่นแบบพญาศรีสัตว์ของแบบเจ็ดเศียรไปเลย ใช่อาจจะแบบเป็นสายมูที่ทำให้เราก็แอบนิดนึงมูนิดนึงเผื่อจะได้เข้ารอบใช่
ห้ามหลุดจับตานครพนมเด็ดขาดปีนี้
ห้ามหลุดจับตาห้ามหลุดโฟกัสและจำคำไว้ด้วยนะครับ ตกรอบเท่ากับเลิกเป็น PD นครพนมนะครับบอสเพราะฉะนั้นมิสแกรนด์นครพนมนี้ห้ามตกรอบหรือไม่ได้รางวัลอะไรถ้าต้องพูดใหม่นะว่าถ้าตกรอบหรือไม่ได้รางวัลอะไรกลับไม้กลับบ้านเลยแม้แต่รางวัลเดียวนุกจะเลิกเป็น PD มิสแกรนด์นครพนมทันทีครับ
อันนี้ไม่ได้ขู่บอสนะ
อะไรนะครับ ไม่ได้ขู่บอสบอสมีสิทธิ์เลือกครับนุกไม่ได้ขู่บอสเลยนุกรักบอสจะตายครับบอส
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ ค่ะ